ฝันว่าเจ้าชู้ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่ หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับและนี้อาจจะมีความรู้สึกนะครับ มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่ให้ท่านคิดนะครับ ท่านอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายทำให้ท่านหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากนะครับ ควรระงับโทสะระงับอารมณ์ต่างๆไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะ ใจร้อนมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจที่ท่านคิดไว้ สักชิ้นนะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ท่านอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นติดต่อกับผู้คนนะครับ หรือว่าคนที่มีอำนาจนะครับ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆราบรื่นนะครับ หรือว่าท่านอาจจะใช้วิธีที่ไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ในการแก้ปัญหานะครับ อย่างไรก็ตามก็ลองดูดีๆนะครับว่า วิธีการที่การแก้นั้นนะครับ มันส่งผลกระทบกับคนอื่นมากน้อยเพียงใด ถ้าส่งผลเสียก็ ควรมองวิธีอื่นให้ดี ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะครับที่จะขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะครับ รอบตัวท่านมากนักนะครับ อาจจะรู้สึกอึดอัดใจนะครับ หรือว่าถูกจับผิดนะครับ ท่านเองจะจะมีความรู้สึกกดดันอย่างมากในเรื่องของการทำงานนะครับ บางคนนะครับอาจจะถูกจำกัดนะครับในสิ่งที่ทำอยู่นะครับ หรือบางคนก็อาจจะถูกลงโทษนะครับ เหมือนกับถูกควบคุมนะครับจากคนที่มีอำนาจสูงกว่านะครับ ในช่วงนี้ท่านอาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้รู้สึกหงุดหงิดนะครับ หรือว่าคนใกล้ชิดนะครับ อาจจะมีท่าทีหงุดหงิดใส่ท่านนะครับ <laughs> ก็ ตามจะเห็นไพ่ใบนี้ก็มักจะมองมองบนซะส่วนใหญ่นะครับ สิ่งที่ควรทำก็คือควรอยู่นิ่งๆไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนและพยายามทำอะไรในช่วงนี้นะครับ ควรควบคุมอารมณ์ไว้ให้ได้นะครับ รวมถึงนะครับแสดงจุดยืนให้ชัดเจนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบท่านมากจนเกินไป ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกหงอยเหงานะครับ หรือว่ามีความวิตกกังวลเป็นอย่างมาก หวาดระแวง และก็รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะเชื่อใจใครนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นคนอมทุกข์หรือจมกับความเศร้าความผิดหวังที่เกิดขึ้นมาจนไม่สามารถเปิดใจ นะยอมรับหรือมองอะไรใหม่ๆนะครับท่านอาจจะมีกรอบจำกัดของตัวท่านเองนะครับมีความคิดแบบเดิมๆไม่กล้าจะทำอะไรสักเท่าไหร่นะครับกลัวจะผิดพลาดแบบที่ผ่านมานะฮะท่านจะมีความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้งนะครับหรือว่าถูกทรยศหักหลังจากคนรอบข้างนะหรือว่าคนใกล้ชิดแม้แต่คนรักนะครับตรงนี้ก็ระวังความฟุ้งซ่านของตัวท่านเองที่มากจนเกินไปนะครับในช่วงนี้ก็พยายามนะครับอย่าอยู่ตัวคนเดียวนะครับหรือว่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะครับโดยรวมแล้วนะครับเรื่องราวต่างๆอาจจะยังมีความตึงเครียดอยู่ท่านอาจจะต้องใช้กำลังกายกำลังใจเป็นอย่างมากเพื่อก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคที่ท่านเผชิญอยู่นะครับท่านอาจจะมีความรู้สึกนะครับที่ยากลำบากเหลือเกินนะครับในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะครับสิ่งที่สำคัญรอให้ท่านเข้าไปจัดการอย่างไรก็ตามนะครับท่านก็เข้มแข็งพอที่จะ ผ่านพ้นมันไปได้ในที่สุดนะครับเรื่องงานนะครับก็จะมีความตึงเครียดและก็ความเหน็ดเหนื่อยใจอย่างมากนะครับมีความกดดันจากคนรอบตัว รอบข้างท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายนะครับ ก็อาจจะ ทำให้เป็นแรงกดดันกับท่านนะครับแต่ท่านก็พยายามก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับการเงินนะครับก็อาจจะเป็นช่วงที่ต้องระวังในการใช้จ่ายเงินมากๆนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มที่จะรายรับไม่มากพอรายจ่ายนะครับนั้นอยู่ที่ใจของเราถ้าเราตัดใจในเรื่องของรายจ่ายที่จ่ายออกไปนะครับตอนนี้ก็เราก็จะสามารถที่จะประคับประคองนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่อยู่ในภาวะที่ฝืดเคืองการหมุนเงินที่ค่อนข้างยากลำบากนะครับรวมถึงครับยากที่จะหาคนช่วยเหลือนะครับความรักนะครับหากท่าน เป็นสตรีนะครับก็มีโอกาสที่จะพบใครบางคนเข้ามาในชีวิตเป็นคนจริงจังเป็นคนซีเรียสนะครับอาจจะไม่ใช่คนในสเปคนะครับ ส่วนผู้ชายนะครับก็ความรักก็อย่าอย่าทิฐิหรือเอาใจมากเอาใจตัวเองมากเกินไปนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มนะครับที่จะไม่ความรักนะครับไม่สมหวังได้ หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบห้า หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า หมายเลขสิบสี่ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขเก้า หมายเลขเก้า หมายเลขสิบสี่ หมายเลขสิบห้า